แม่เฒ่าคนหนึ่งเดินทางขึ้นเมืองมาเยี่ยมลูกสาวที่กำลังตั้งครรภ์ แต่สิ่งที่เธอเจอเมื่อเปิดประตูห้องกลับทำให้ทุกคนต้องช็อก อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนี้ เหตุการณ์ลึกลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ติดตามเรื่องราวนี้ไปจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าบางสิ่งไม่ควรถูกเปิดเผย แม่เฒ่าก้าวลงจากรถสองแถว ฝุ่นแดงลอยคลุ้งกลางอากาศร้อนอบอ้าว เธอเหนื่อยแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความคาดหวัง มือหนึ่งหิ้วถุงผ้าบรรจุของฝากจากบ้านนา อีกมือจับราวเหล็กเดินขึ้นบันไดชั้นสี่อย่างช้า หาหะ เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ว่าก้องในทางเดินเงียบงัน ชั้นบนสุดเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เธอยืนหน้าห้องหมายเลข 406 ไม้แขวนผ้าบนประตูโยกเบาๆตามแรงลม แม่เฒ่าถอนหายใจเบาๆก่อนเคาะประตู ไม่มีเสียงตอบ เธอล้วงกุญแจที่ลูกสาวเคยส่งมาไว้ให้ มือสั่นเล็กน้อยเมื่อไขประตู บานประตูเปิดออกอย่างช้า หาหะ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นบางอย่างที่ไม่คุ้นลอยเข้าจมูกทันที ม่านในห้องถูกปิดมิดไม่มีแสงแดดลอดเข้ามา ไฟเพดานสลัวเผยให้เห็นเงาทะมึนของบางสิ่งในห้องรับแขก แม่เฒ่าก้าวเท้าเข้าไป เท้าชนกับบางอย่างนิ่มๆบนพื้น เธอก้มลงดู ตุ๊กตาหมีเปื้อนบางสิ่งสีคล้ำ เสียงหยดน้ำดังแผ่วจากห้องน้ำด้านใน แม่เฒ่าหันไปมอง ประตูห้องน้ำแง้มอยู่เล็กน้อย เธอเดินเข้าไปช้า หาหะ มือแตะบานประตู ผลักเปิดออก แสงจากหลอดไฟในห้องน้ำสว่างวาบ ภาพตรงหน้าทำให้เธอยืนนิ่ง ริมอ่างอาบน้ำเปื้อนเลือดแห้งกรัง บนกระจกเขียนด้วยลิปสติกสีแดงว่า อย่าให้ใครมาแทนที่ฉัน แม่เฒ่าใจเต้นรัว เธอกวาดตามองไปรอบห้อง ไม่มีร่องรอยของลูกสาว ไม่มีร่องรอยของทารก แต่ตรงมุมห้อง เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ นิ่ง ไม่ขยับ เงานั้นหันหน้าช้า หาหะ แม่เฒ่าตัวแข็ง สายตาประสานกับดวงตาคู่นั้น แววตาที่เธอจำได้ดี แต่มันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ความว่างเปล่า ความโกรธ ความเจ็บปวด แม่เฒ่าถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่เท้าสะดุดบางอย่าง เธอล้มลง หัวกระแทกกับขอบเตียง เลือดไหลอาบแก้ม เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นลิปสติกแรงขึ้นจนแม่เฒ่ารู้สึกคลื่นไส้ มือเย็นเฉียบเอื้อมมาสัมผัสใบหน้าเธอ เสียงกระซิบดังข้างหู แม่มาช้าไป เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลูกสาวที่เธอจำได้ มันเย็นชาแหบพร่าเหมือนไม่ใช่เสียงของคน แม่เฒ่าตัวสั่นใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เธอพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่แขนไม่มีแรง ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน เงานั้นยังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่ขยับแต่จ้องเขม็ง แม่เฒ่าพึมพำชื่อของลูกสาว ลูกแม่มาแล้ว เงานั้นยกมือขึ้นช้า หาหะ นิ้วเรียวยาวชี้ไปที่ภาพถ่ายบนผนัง ภาพถ่ายครอบครัว แม่ลูกสาวและชายคนหนึ่ง แต่ในภาพ หน้าของลูกสาวถูกขีดข่วนจนเละไม่เหลือเค้าเดิม เลือดสีคล้ำหยดลงจากกรอบรูป แม่เฒ่ามองตามหยดเลือดที่ไหลลงบนพื้น หยดเหล่านั้นลากยาวไปยังห้องครัว เธอรวบรวมแรงทั้งหมดคลานตามทางเลือดไป มือเกาะผนังเล็บขูดกับปูนจนฉีก แสงจากในครัววูบไหวเหมือนเทียนใกล้ดับ แม่เฒ่าค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปดู ภายในครัว มีหม้อวางอยู่บนเตา ฝาหม้อเปิดอ้า ควันจางๆลอยขึ้นมาพร้อมกลิ่นเนื้อสุกแปลกประหลาด แม่เฒ่าเอื้อมมือไปเปิดดู สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เธอกรีดร้อง แต่เสียงขาดหายกลางคัน เพราะทันใดนั้น มือเย็นเฉียบอีกข้าง คว้าคอเธอจากด้านหลัง เธอถูกยกขึ้นเหนือพื้น ขาแกว่งไปมา หายใจไม่ออก ดวงตาเริ่มพร่ามัว ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง เงานั้นกระซิบอีกครั้ง ไม่มีใครแทนแม่ได้แม้แต่แม่ของฉันเอง เสียงของความเงียบปกคลุมทั้งห้อง มีเพียงเสียงนาฬิกาบนผนังที่เดินต่อไปอย่างไร้เยื่อใย ตึกตักตึกตัก ร่างแม่เฒ่าถูกวางลงบนพื้นอย่างอ่อนโยน เหมือนวัตถุไม่มีชีวิต เงานั้นคุกเข่าลงข้างศพ ใช้นิ้วแตะเลือดที่ไหลจากขมับ แล้วแต้มลงบนหน้าผากตัวเอง สายตาเหม่อลอยคล้ายกำลังทำพิธีบางอย่าง จากมุมหนึ่งของห้อง เสียงกล่องดนตรีเริ่มบรรเลง ทำนองช้าๆแหลมสูงลอยคลอไปในอากาศขุ่นมัว กล่องดนตรีที่แม่เฒ่าเคยให้ลูกสาวในวันเกิด เสียงกล่องดนตรีหยุดลงทันที เมื่อมีเสียงเคาะประตู ตึกตึกตึก เงานั้นหันขวับไปทางประตู ดวงตาขยายกว้างเหมือนรู้ว่าใครอยู่ข้างนอก เสียงเด็กผู้หญิงดังลอดเข้ามา แม่จ๋าเปิดประตูหนูหน่อย เงานั้นยิ้ม ริมฝีปากยกขึ้นในมุมที่ไม่เป็นธรรมชาติ ก่อนจะลากร่างแม่เฒ่าไปไว้หลังม่าน เงียบกริบ จากนั้น เงานั้นเดินไปเปิดประตู บานประตูค่อยๆแง้มออก แสงจากทางเดินส่องเข้ามาเล็กน้อย เผยให้เห็นร่างเล็กๆของเด็กหญิงสวมกระโปรงนักเรียน เธอเงยหน้าขึ้นมองเงานั้น แม่หนูมาแล้ว เงานั้นไม่พูด เพียงแต่ยื่นมือออกไป เด็กหญิงจับมือไว้โดยไม่ลังเล มือเล็กอบอุ่นสัมผัสกับความเย็นเฉียบ เธอเดินเข้าไปในห้อง บานประตูค่อยๆปิดลงช้า หาหะ และในความมืดที่เหลืออยู่ เสียงของกล่องดนตรีเริ่มบรรเลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันบรรเลงช้าลง ช้าลง จนเหลือเพียงเสียงครืดแคร่เบา หาหะ เหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน แสงสุดท้ายลอดผ่านรอยแยกเล็กๆของม่านหน้าต่าง ฝุ่นในอากาศลอยวูบตามแรงลม เด็กหญิงเดินสำรวจห้องด้วยแววตาใสซื่อ เธอมองไปรอบ หาหะ โต๊ะอาหารที่ยังมีช้อนวางคว่ำ เก้าอี้หนึ่งตัวล้มเอียง จานบนโต๊ะแตกเป็นเสี่ยง หาหะ แต่เธอไม่รู้สึกกลัว กลับเอียงคอ ยิ้ม แม่เปลี่ยนห้องใหม่เหรอ ไม่มีเสียงตอบ เงานั้นเพียงยืนอยู่เงียบๆด้านหลังเธอ มองเธอทุกการเคลื่อนไหว เด็กหญิงเดินไปหยิบตุ๊กตาหมีที่ตกอยู่บนพื้น เธอปัดฝุ่นเบาๆแล้วกอดไว้แน่น จากนั้นมองไปทางห้องน้ำ เธอหยุดยืนหน้าประตู มือน้อยๆค่อยๆผลักเปิด เงาสะท้อนในกระจกทำให้เธอชะงัก เธอมองเห็นเงาของตัวเอง และเห็นแม่ยืนอยู่ข้างหลัง แต่ในกระจก แม่ไม่มีหน้า เพียงเป็นเงาเปล่าๆมืดดำ เด็กหญิงย่นคิ้ว มือยังคงกอดตุ๊กตาไว้แน่น แม่ทำไมแม่หน้าหายไป เงานั้นก้มลงมองเธอ ไม่พูด เพียงแต่ยื่นมือมาแตะที่หัวใจของเด็กหญิง ปลายนิ้วเย็นจัดจนเธอสะดุ้ง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น แรงขึ้น ร่างเล็กๆ สั่นไหว ภาพในกระจกเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนบางสิ่งกำลังเปลี่ยนรูปร่าง เสียงกล่องดนตรีที่เงียบไปแล้ว บรรเลงอีกครั้งโดยไม่มีใครแตะต้อง แต่ทำนองเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพลงกล่อมเด็ก แต่เป็นเสียงแปลกประหลาด เหมือนเสียงครางในลำคอผสมเสียงร้องไห้ของทารก เด็กหญิงเริ่มร้องไห้ แม่แม่อย่าทำหนูเจ็บ เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ช้า หาหะ ราวกับเวลาหยุดนิ่ง เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับผนัง มือทั้งสองยกขึ้นป้องหน้า แต่เงานั้นก็ยังคืบคลานเข้ามา และในจังหวะที่เงาเอื้อมถึงเธอ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากประตูหน้า ปัง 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 เสียงผู้หญิงตะโกนลั่น เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ว่าพวกคุณอยู่ในนั้น เงานั้นหยุดกระทันหัน ร่างสั่นเล็กน้อย เสียงตะโกนยังดังต่อเนื่อง นี่ตำรวจ เปิดเดี๋ยวนี้ บรรยากาศในห้องแน่นขนาดด้วยความเงียบงัน เงานั้นค่อยๆหันไปทางประตู ดวงตาสีดำสนิทวาววับภายใต้แสงสลัว เด็กหญิงทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาอาบแก้ม เสียงกล่องดนตรีหยุดลงอีกครั้ง เงานั้นยืนนิ่งไม่ขยับ มีเพียงเสียงลมหายใจที่กระชั้นของเด็กหญิง ประตูหน้าเริ่มสั่นสะเทือน ใครบางคนกำลังพยายามพังเข้าไป เปิด ก่อนที่เราจะพังเข้าไป เสียงผู้หญิงคนนั้นกร้าวกรึง เงานั้นหันกลับมามองเด็กหญิงอีกครั้ง แววตาเปลี่ยนเป็นร้อนรุ่ม เต็มไปด้วยความลังเล เธอคุกเข่าลงช้าๆตรงหน้าเด็กหญิง วางมือลงบนไหล่เล็ก หาหะ และกระซิบเสียงเบา ถ้ามีใครมาบอกเขาว่าแม่ออกไปแล้ว เสียงประตูถูกพังอย่างแรง โครม บานประตูกระเด็นเปิดออก แสงไฟฉายจ้าแผดผ่านเข้ามาในห้อง เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้น ตำรวจสองนายวิ่งเข้ามาพร้อมอาวุธ ตามมาด้วยหญิงสาวอีกคนหนึ่ง หน้าซีดใจเต้นแรง เมื่อเธอเห็นเด็กหญิงบนพื้น หญิงสาวตะโกน นั่นลูกฉัน เด็กหญิงหันขวับไปมอง น้ำตาคลอเบ้า แม่เหรอ หญิงสาวรีบวิ่งเข้าไปกอด ตำรวจส่องไฟไปรอบห้อง พบทิ้งร่องรอยความโกลาหล เลือดกระจายตามพื้น รอยขีดบนผนัง กรอบรูปแตกละเอียด แต่ไม่พบร่างใครอีก ไม่พบศพ ไม่พบเงานั้น แม้แต่ร่องรอยของแม่เฒ่า เธอหายไป หญิงสาวมองไปรอบห้องอย่างหวาดกลัว ก่อนจะก้มลงกระซิบกับลูกสาว หนูอยู่ที่นี่กับใคร เด็กหญิงเงียบ เธอเหลือบมองไปยังเงามืดตรงมุมห้อง ที่นั่น ไม่มีใครมองเห็นอะไร แต่เธอเห็น และเธอกระซิบตอบเบา หาหะ อยู่กับแม่แต่อีกคน ดวงตาเธอสั่นระริก เสียงขาดห่วง แม่อีกคนอยู่ในเงา เธอชี้นิ้วไปยังมุมมืด ตำรวจหันไฟฉายไปทันที แสงวาบจับต้องได้แค่ผนังเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีสิ่งใดเลย แต่มันยังอยู่ที่นั่น ยังคงเฝ้ามอง ยังคงรอ หญิงสาวกอดลูกแน่นกว่าเดิม หัวใจเธอเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ มือเย็นเฉียบเหงื่อซึม สายตากวาดมองตามนิ้วของลูก ไปยังมุมนั้น แม้จะเห็นเพียงความว่างเปล่า แต่ลึกลงไปในใจ เธอรู้สึกถึงบางสิ่ง เหมือนมีใครกำลังจ้องเธออยู่ ตำรวจคนหนึ่งเดินเข้าไปตรวจสอบ ส่องไฟไล่ไปตามผนังและพื้นห้อง เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงเบา พื้นตรงนี้เย็นผิดปกติ เขาใช้หลังมือแตะกับพื้นซีเมนต์ ขมวดคิ้ว ราวกับมีน้ำแข็งแทรกอยู่ใต้พื้น อีกนายเดินไปที่ม่านหน้าต่าง กระชากเปิดทันที แสงแดดอ่อนยามเย็นสาดเข้ามา ไล่เงามืดถอยร่นไปชั่วขณะ เด็กหญิงสะดุ้งกอดแม่แน่น หญิงสาวก้มลงกระซิบ ลูกบอกแม่หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กหญิงกลืนน้ำลาย เสียงเธอสั่น มีคนหนึ่งอยู่ที่นี่ก่อนหนูมา เขาบอกว่าเขาคือแม่ แต่เขาไม่มีหน้าไม่มีเสียงมีแค่ตาที่มองหนูไม่กระพริบ หญิงสาวหน้าถอดสี น้ำตาคลอ ตำรวจหันมามองกัน ห้องเงียบลงอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของทุกคน แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้น เบาเหมือนลมพัดผ่านหู ฉันยังอยู่ตรงนี้ เด็กหญิงร้องให้เสียงหลุด หญิงสาวเงยหน้าขึ้นทันที ตำรวจทั้งสองหันขวับไปทางมุมห้อง ไฟฉายกระพริบแสงวูบหนึ่ง และในพริบตานั้น ทุกคนในห้องเห็นบางสิ่ง มันไม่ควรจะมีรูปร่าง แต่มันมี ไม่ควรมีตา แต่มันจ้องกลับมา เงามืดนั้นลอยตัวเหนือพื้นเล็กน้อย ผิวดำสนิทเหมือนดูดกลืนแสง มือเรียวยาวค่อยๆยื่นออกมา ปลายเล็บยาวบิดเบี้ยวราวกับเถาวัลย์แห้ง หญิงสาวรีบดึงลูกสาวเข้าอ้อมแขน ตะโกนเสียงหลง ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่เด็กหญิงกลับหลับตาแน่น แล้วกระซิบเบา หาหะ แม่อย่าทิ้งเขา เขาเคยเป็นแม่มาก่อน คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง หญิงสาวนิ่งงัน ดวงตาเบิกโพลง เขาเคยเป็นแม่ เด็กหญิงพยักหน้าเบา หาหะ ใบหน้าน้อยๆเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหัวของเธอ แผ่วเบาแต่ชัดเจน แม่เฒ่ายังอยู่ที่นี่ เงามืดเคลื่อนไหวช้าๆใกล้เข้ามา ตำรวจทั้งสองคนยกปืนขึ้นเล็ง แต่มือสั่น นิ้วไม่กล้าลั่นไก ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีแรงสั่นสะเทือน แต่ทุกคนรู้ ว่ามันกำลังจะทำบางอย่าง และทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับลง ทุกอย่างมืดสนิท เด็กหญิงกรีดร้อง เสียงข้าวของตกกระแทกพื้นดังระงม หญิงสาวควานหาแขนลูกสาวด้วยมือเปล่า เธอจับได้ และวิ่งพุ่งไปทางประตู แต่ในความมืด มีบางอย่างกั้นขวาง มือเย็นเฉียบคว้าเธอไว้จากข้างหลัง ลากกลับเข้ามาในห้อง เธอร้องสุดเสียง ช่วยด้วย เสียงปืนลั่นเปรี้ยง แสงวาบจากกระบอกปืนฉายให้เห็นเงาดำเพียงเสี้ยววินาที แต่พอไฟกลับมา ไม่มีอะไรเหลืออยู่ตรงนั้น ไม่มีร่าง ไม่มีเลือด ไม่มีเงา มีเพียงความว่างเปล่า และเสียงสะอื้นของเด็กหญิง เธอกอดแม่แน่น มือเล็กสั่นระริก หญิงสาวหอบหายใจ น้ำตาไหลอาบแก้ม ตำรวจคนหนึ่งเดินเข้ามาช้า หาหะ เขามองไปรอบห้อง เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดด้วยเสียงต่ำ บางทีสิ่งที่อยู่ที่นี่ มันไม่ได้ต้องการทำร้าย แต่มันแค่อยากอยู่อย่างที่มันเคยเป็น หญิงสาวไม่พูดอะไร เพียงแต่หันไปมองภาพบนฝาผนังที่ร้าวแตกรอบกรอบไม้ ภาพถ่ายครอบครัวเก่า หาหะ ที่ตอนนี้ รอยขีดข่วนบนใบหน้าของลูกสาวได้จางลง กลับมาเห็นรอยยิ้มจางๆบนภาพนั้นอีกครั้ง และตรงมุมขอบภาพ มีหยดน้ำเล็กๆ ตกค้าง เหมือนน้ำตาที่ไหลมาจากใครบางคน ที่ยังคงเฝ้ามองอยู่เงียบ หาหะ ในเงา ในความรัก ในความผูกพัน ที่ไม่อาจปล่อยไปได้เลยตลอดกาล เสียงลมหายใจในห้องค่อยๆสงบลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นของเด็กหญิง ที่เริ่มแผ่วลงเป็นเสียงฮึกฮักในลำคอ หญิงสาวยังคงกอดลูกไว้แน่น ขณะที่สายตายังคงจับจ้องไปที่กรอบรูปบนผนัง รอยแตกรอบกรอบไม้ดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปร่างเล็กน้อย ราวกับบางสิ่งคลายความโกรธลงแล้ว แสงแดดยามเย็นลอดผ่านม่านบางๆสะท้อนผิวไม้ จนเห็นฝุ่นลอยในอากาศอย่างชัดเจน ตำรวจทั้งสองนายยืนเงียบ ไม่พูด ไม่ขยับ เพราะพวกเขาเองก็สัมผัสได้ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป จากความอาฆาตเป็นความเศร้า จากความหนาวเย็นกลายเป็นความอ้างว้าง เด็กหญิงเงยหน้ามองแม่ เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่ถ้าแม่อีกคนยังอยู่เราจะทำยังไงดี หญิงสาวก้มลงจูบหน้าผากลูกเบา หาหะ มือยังคงลูบหลังปลอบโยน และเธอก็เงยหน้ามองไปยังมุมห้องอีกครั้ง มุมที่เคยเต็มไปด้วยเงามืด ตอนนี้ ว่างเปล่า แต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงอยู่ ราวกับใครบางคนกำลังฟังอยู่ในความเงียบ หญิงสาวหลับตาลงชั่วครู่ แล้วพูดเสียงมั่นคง ถ้าเธอยังอยู่ ได้โปรดปล่อยให้ลูกของฉันได้มีชีวิตของเธอเอง เธอเคยเป็นแม่ เธอต้องเข้าใจ ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่หน้าต่างที่ปิดสนิทกลับค่อยๆแง้มออกเอง ลมเย็นโชยเข้ามาเบา หาหะ พัดม่านปลิวไหวเหมือนใครสักคนเดินผ่าน ภาพถ่ายบนผนังขยับเบา หาหะ แล้วหยุดนิ่ง หญิงสาวและลูกมองกันเงียบ หาหะ ก่อนที่เธอจะพาลูกออกจากห้อง เดินผ่านประตูที่เคยปิดแน่นเหมือนกับจะกักขังอะไรไว้ เมื่อทั้งสองร่างก้าวข้ามธรณีประตู เด็กหญิงหันหลังกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย ที่มุมนั้น ตรงที่เคยมีเงาดำ ตอนนี้มีเพียงแสงแดดตกกระทบผนัง แต่เธอยิ้ม แล้วกระซิบเบา หาหะ ลาก่อนแม่ หญิงสาวจับมือลูกแน่นขึ้นเล็กน้อย สองแม่ลูกเดินลงบันไดช้า หาหะ เสียงฝีเท้าเบาๆสะท้อนในทางเดินเงียบเชียบของอาคารเก่า ลมหายใจยังคงสั่นไหวแต่หัวใจเริ่มเบาลง ข้างหลังพวกเธอประตูห้องปิดลงเองอย่างช้า หาหะ แอด กึก เสียงคล้ายลมหายใจสุดท้ายของบ้านหลังนั้น หญิงสาวไม่หันกลับไป เธอรู้ดีว่าบางสิ่งได้จบลงแล้ว หรืออย่างน้อยก็สงบลงแล้ว แสงจากภายนอกอาคารสว่างจ้า หลังจากอยู่ในเงามืดอยู่นาน เมื่อทั้งคู่ก้าวออกจากประตูใหญ่ของตึก แดดบ่ายก็สาดกระทบใบหน้าอ่อนล้าของพวกเธอ เด็กหญิงหลับตาลง สูดลมหายใจลึก หาหะ มือยังกอดตุ๊กตาหมีไว้แน่นไม่ปล่อย เธอยังจำได้ทุกอย่าง แต่ในหัวใจดวงเล็กนั้น มีบางอย่างเปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความเข้าใจ จากความหนาวกลายเป็นความอ่อนโยน หญิงสาวพาลูกเดินข้ามถนน เสียงรถเสียงผู้คนเริ่มกลับมาอีกครั้ง โลกภายนอกดำเนินไปเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของพวกเธอ มีบางอย่างหลงเหลืออยู่ บางสิ่งที่ไม่อาจเล่าให้ใครฟังได้ง่าย หาหะ บางสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อ และในขณะนั้นเอง ที่หน้าต่างชั้นบนสุดของอาคารหลังนั้น ผ้าม่านเคลื่อนไหวเบา หาหะ ไม่มีลม ไม่มีมือ แต่เคลื่อนไหวอย่างชัดเจน และในเงามืดหลังม่าน มีเงาหนึ่ง ยืนอยู่เงียบ หาหะ มองลงมาที่สองแม่ลูก ไร้คำพูด ไร้ความเคลื่อนไหว มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความอาลัย ความผูกพันที่ยังไม่จางหาย และความรักที่ยังคงเฝ้ารอ เงานั้นยังอยู่ เพราะสำหรับเธอ ที่นั่นยังคือ บ้าน และเด็กหญิงคนนั้น ยังคือ ลูกของเธอเสมอ หญิงสาวหยุดเดินชั่วขณะ เหมือนรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง เธอหันกลับไปมองตึกเก่า แสงแดดสะท้อนกระจกหน้าต่างชั้นบนสุดวาบหนึ่ง เหมือนมีดวงตาคู่หนึ่งจ้องตอบจากความเงียบ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองเช่นกัน แววตาเศร้าแต่ไม่หวาดกลัวอีกแล้ว เธอกระชับมือแม่แน่น แล้วพูดเบา หาหะ เขาจะไม่หายไปใช่ไหม หญิงสาวไม่ตอบทันที เธอเพียงยิ้มบาง หาหะ ลูบหัวลูกสาวช้า หาหะ บางอย่างอาจอยู่กับเราเสมอ แม้เราไม่เห็นก็ตาม ลมโชยมาอีกรอบ ครั้งนี้อบอุ่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เด็กหญิงหลับตาฟังเสียงรอบตัว เสียงรถวิ่ง เสียงนก เสียงฝีเท้าผู้คน แต่เธอก็ยังได้ยินอีกเสียงหนึ่ง เสียงกล่องดนตรีที่เล่นช้า หาหะ แผ่วเบา ใกล้ออกไปทุกที เหมือนใครบางคนกำลังเดินจากไป ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะเข้าใจว่าถึงเวลาแล้ว หญิงสาวก้มลงกระซิบ เราจะไม่ลืมเขา เด็กหญิงพยักหน้า แล้วหันหลังให้ตึกนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งสองเดินหายลับไปในแสงแดด แต่ที่ชั้นบนสุดของอาคาร ม่านยังคงขยับเบา หาหะ และในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความกลัว บัดนี้เต็มไปด้วยแสง บนโต๊ะอาหาร กล่องดนตรีวางอยู่เงียบ หาหะ ฝุ่นหายไป พื้นสะอาด ทุกอย่างดูราวกับไม่เคยเกิดเรื่องใด แต่ในอากาศ ยังคงมีกลิ่นหนึ่งลอยอ่อน หาหะ กลิ่นของข้าวสวยร้อน หาหะ กับน้ำแกงจืดหมูสับ กลิ่นที่เคยต้อนรับใครบางคนกลับบ้าน เสมอ แม้กระทั่งตอนนี้ ในความเงียบสงัดของห้องนั้น เสียงหัวใจที่เคยเต้นแรงค่อยๆช้าลง ราวกับได้พักผ่อนในที่สุด แสงแดดยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง ทาบลงบนผนังเป็นลวดลายละเมียดลาย ภาพถ่ายเก่าบนผนังสะท้อนแสง ดวงตาของหญิงสาวในรูปดูอบอุ่น เหมือนยังคงเฝ้ามองอยู่เบื้องหลัง และแม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปมากมาย ความรักและความทรงจำในบ้านหลังนี้ จะยังคงอยู่อย่างไม่มีวันจางหาย หญิงสาวและลูกสาวของเธอ ก้าวเดินออกไปในโลกกว้าง พร้อมกับความหวังใหม่ และใจที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้ในวันที่มืดมนที่สุด ยังมีแสงสว่างเล็กๆที่จะนำทางเสมอ ที่นั่นในเงามืดของอดีต มีแม่คนหนึ่ง ที่ยังรักลูกเสมอแม้จะไม่มีหน้าให้เห็น และนั่นคือความจริง ที่ไม่มีใครลืมได้ หญิงสาวกอดลูกสาวแน่นขึ้นอีกครั้ง สองแม่ลูกเดินจากไปด้วยใจที่เบาสบายกว่าเดิม แสงอาทิตย์อ่อนโยนโอบล้อมพวกเธอไว้ เบื้องหลังบ้านหลังเก่ายังคงเงียบสงบ พร้อมกับความรักที่ไม่มีวันจากไป แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ความผูกพันนั้นยังคงอยู่ในหัวใจเสมอ เหมือนเสียงกล่องดนตรีที่ดังแผ่วเบา เรียกคืนความทรงจำที่งดงาม และคอยเตือนใจให้รู้ว่า รักแท้ไม่เคยจางหายไปไหน ในที่สุด แม่และลูกได้ก้าวเดินสู่อนาคตด้วยกัน พร้อมกับความหวังและความอบอุ่นในหัวใจ เรื่องราวของแม่เฒ่า ยังคงอยู่ในความทรงจำ ในเงามืดที่กลายเป็นแสงสว่าง ตลอดไป